สาม
จับไว้ดีๆ
เราพูดไหม แม่จะถ้าเราเราไปไหน ไอ้โค
แต่ถ้าฝันไม่รู้ เอานี้เลย เอา ของโค้ง
แดนพัน แม่จ๋า เรานำเราไปแม่โคใช่ไหมวันนี้เรามาอะไร ไปนะฟ้าไปนะฟ้า
อันดาครับ
ปันดาฟ้า
อ่าไว้งั้นแหละครับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแมสป๊าป๊าปิวลูก ไม่เอานะไม่เล่นกุญแจนะกุญแจหายกลับบ้านไม่ได้นะ น้องแซมกุญแจมาครับ บาบูครับ น้องแซมป๊าป๊าบอกให้เอากุญแจมา
ได้
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะ อย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอา
แซมแซมให้ป๋าเราลูก เออเออ
ไป
แม่
ระวังระวังหัวอย่าไปอยู่ใต้นั้นลูกระวังหัวครับอันนี้นี่ปีนขึ้นทางนี้สิ
เออวะ
ปีนบันไดทางนี้ปีนบันไดทางนี้
ไม่ใช่ดำดำจับหัว
นี่นี่ทางนี้ทางนี้อ่าปีนบันไดขึ้นไปบันไดนี้ขึ้นได้ไป จับดีๆนะ
โอเคครับจ๋า
จับดีๆจับดีๆไปสิ
ไม่นะไปเล่นพระ
อ่าไปไป
ไปทำแบบ
ไอตัวกระเปียกนี่วิ่งเร็วเร็ว
แม่จ๋า จำลองหน่อยแม่
ไม่ไม่ไม่หนองน้องไม่งั้นไม่ได้หนองน้องยังเล็กเกิน
แม่แม่จ๋า
ต้องให้ป๊าป๊าอุ้ม
แม่อุ้มได้ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ยังครับบาบูยังสูงไม่ถึงครับนะเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับเล่นอะไรที่น้องเล่นได้ก่อนนะ
แม่โตแล้วนะทำได้นะ
โอเคครับ
เล่นอะไรที่ลูกเล่นได้ก่อนนะครับ
กินนมเยอะๆด้วยจะได้สูงๆ
ใช่กินนมกินข้าวเยอะๆไม่งั้นก็ไม่สูงหรอกตัวเล็กอยู่แค่นี้แหละ
ตัวเล็กกว่าเพื่อนแล้วในห้อง่
ใช
ใช่ โอ้ยหนังโตแล้วนะ
ตอนนี้ตัวเล็กน้องตัวเล็กที่สุดในห้องแล้วมั้ง เห็นไหมเห็นไหมอย่าประมาท ถ้าหมามีไม่อยู่ทำไงเมื่อกี้ตกลงมาเจ็บตัวเลยนะ
ใช่ทำไมตอนนี้ตก
จำเอาไว้เลยจำเอาไว้เลย
ทำไม ทำไมตกลงมาแล้ว
ถ้าของน้องไม่ระวัง
อีกรอบหนึ่งเอาแล้วไม่ตกแล้ว
ของน้องต้องระวังมากกว่านี้ครับ ถ้าแม่ไม่
อย่าประมาทครับอย่าประมาท
ถ้าแม่ไม่อยู่ทำไง
ป้ามา
มือจับให้แน่น อย่าโยกตัวเยอะ
เย้
<laughs> ดูครับแก๊ก
เย้
กอดอกด้วยนะ มามานั่งพักก่อนสิ มานั่งพักก่อนตอนนี้น้องหมดแรงแล้วครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับ
มันจะขึ้นจากข้างบนมาน้ำแข็งเหรอ
โอเค มานี่ก่อน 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 มาพักก่อน
แซมตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยในห้องอะตอนเนี้ย จริง เมื่อก่อนไอเนี้ย อันนาตัวเล็กกว่าลูกใช่ไหมตอนนี้อันนาใหญ่กว่าลูกแล้ว
แม่มาให้ขาทำไมนะลูกอย่าขึ้น
ลูกจะขึ้น ลูกจะขึ้น
มันนี่
โอ๊ยตีแม่ทำไมเจ็บ
จัดการ
จัดการ
ระวังระวังลูก
ที่นี่ค่ะ
อย่าโยกตัวเยอะ ค่อยๆขึ้น จับมือให้มั่น
แม่จ๋าที่นี่ทานอาหารนะ ที่นี่ทานอาหาร แม่จ๋า ทำไมทำไปหมดเลย
เหนื่อยยังครับ
ก็ จะไป
รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น มือจับให้แน่นนะ มือจับให้แน่น อย่าโยกตัวเยอะสิลูก อืม ปล่อยเขาแม่ปล่อยเขา อ่า
ไปเล่นไพ่ แม่ ไปทำเยอะ ไม่รู้เกิดอะไรอะไรไม่โดนอะไร ทำอะไรมาไม่รู้แม่ เป็นตัว มัน แตงกวามันมันมันอะไรไม่รู้มัน เป็นตัวอะไร
นอนแล้วกอดอกให้ดี กอดอก